มื้อนี้มะนาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะไปเบิ่งบรรยากาศอ่า งานฟ้อนฟ้อนเป็นงานฟ้อนงานบุญช่วงเรือออกพรรษา แขวงสะหวันนะเขต ฝั่งมุกดาหารเนาะพี่น้อง เป็นงานออกพรรษาแข่งเรือเนาะแล้วก็สิมีการฟ้อน การฟ้อนประกวดเนาะพี่น้องไปเบิ่งว่าสิสวยงามส่ำใดเนาะ อ่าก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเนาะจ้ะมาพบมาพ้อกับสองสาวลาวมะนาวส้มเนาะค่ะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า กะบ่ได้ลงคลิปยาวโดนเติบแล้วเนาะพี่น้องเนื่องจากว่าบ่มีเวลาเนาะแต่มื้อนี้มะนาวบ่ได้กลับลาวเนาะจ้ะมะนาวบ่ได้กลับลาวแล้วมันมะนาวก็อยู่ไทยอยู่เนาะเพียงแต่ว่า คือ มะนาวก็คิดฮอดอยู่เนาะบรรยากาศอันงานแข่งเรือบุญออกพรรษาอยู่สะหวันนะเขตบ้านมะนาวเองเนาะพี่น้องเนาะก็คิดฮอดเนาะก็คิดเห็นเนาะก็เลยเอาคลิปมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าสิเป็นประมาณใดเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ฝากรับชมนำกันเนาะจ้ะ
ก็สิเป็นงานประจำปีเนาะจ้ะพี่น้อง ประจำปีออกพรรษา นะในงานประจำปีรอบแต่ละปีก็สิมีการฟ้อน ฟ้อนประกวดเนาะพี่น้อง อ่า แล้วก็สิมีงานแข่งเรือ แล้วก็ตอนกลางคืนมื้อสุดท้ายเนาะ ก็สิเป็น อ่า ลอยกระทง เวียนเทียนเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คืองานก็เริ่มตั้งแต่ อ่า วันที่สี่ที่ห้าเนาะจ้ะ ที่สี่ที่ห้าตุลาเนาะ จนฮอดสิบแปดตุลาเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิมีร้านขายของแล้วก็ร้านวงดนตรี วงดนตรีก็หลายวงพี่น้อง วงใหญ่ใหญ่เนาะ แล้วก็สิมีร้านขายเครื่องขายของเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ ประจำถิ่นก็คือหลักหลักก็คือข้าวหลามปิ้งไก่เนาะพี่น้อง ข้าวหลามแซ่บปิ้งไก่แซ่บเลยเนาะจ้ะ เป็นแบบว่า อ่า อาหารหรือว่าประจำพื้นที่เลยเนาะจ้ะ ที่ขายหลายแล้วก็เป็นหลักที่สุดก็คือข้าวหลามปิ้งไก่เนาะพี่น้อง มาเที่ยวมาชมหรือว่า อ่า มาเลาะชมได้เนาะจ้ะ บรรยากาศก็คือถ้ามะนาวอยู่บ้านมะนาวก็ต้องไปเนาะพี่น้อง มะนาวต้องไปเที่ยว มะนาวต้องไปเนาะ แล้วก็คนในหมู่บ้านและคนแบบ อันบริ บริเวณรอบรอบใกล้ใกล้ ในตัวเมืองก็สิพากันไปเนาะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ไปขายของ บางคนเพิ่นก็ไปเที่ยวไปชมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศริมคลองเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ริมคลองระหว่าง อ่า สะหวันนะเขตเนาะ อ่า ริมคลองสะหวันนะเขตมุกดาหารเนาะพี่น้อง อยู่คนละฝั่งกับมุกดาหารเนาะจ้า ก็ คนก็สิไปเที่ยวไปชมงานหลายพี่น้องเอ่ย อ่า วันที่สิบแปดเป็นมื้อสุดท้ายเนาะพี่น้อง อ่า แล้วก็ลอยกระทงแล้วก็เวียนเทียนเนาะคืนสุดท้ายเนาะจ้า คือสาวน้อยนานี่เพิ่นก็เมือบ้านเพิ่นกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ไปขายน้ำขายน้ำขายข้าวหลามเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกลับบ้านไปเนาะเพิ่นก็ไปขายข้าวหลามขายน้ำ ขายอาหารในงานบุญนี้เนาะพี่น้องเนาะสาวน้อยนาเนาะ อ่า บ่รู้ว่าเพิ่นถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอาจสิถ่ายอยู่เนาะ แต่เพิ่นอาจสิถ่ายบ่บ่หลายเนาะเพราะว่าเพิ่นค้าขายเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ ขายดีอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นขายดีอยู่เนาะ ฝากไปอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า ผู้ใดเห็นสาวน้อยนาเป็นแม่ค้าในงานบุญช่วงเรือเนาะ ก็ฝากอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นแบบว่าโรงเรียนม.ต้นเนาะพี่น้องเนาะแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ เพลงก็เป็นเพลงประจำถิ่นที่เพิ่นเปิดเนาะมะนาวบ่สามารถเปิดให้ฟังได้เนาะ เพราะว่า อ่า อาจสิติดลิขสิทธิ์นะพี่น้องผิดกฎเนาะ ก็เลยบ่ได้เปิดให้ฟังเนาะ เป็นเพลงประจำถิ่น เพลงเกี่ยวกับสะหวันนะเขตมุกดาหารริมโขงนี่แหละเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สวยงามเนาะพี่น้องมีทั้งหญิงและชายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็คนมารอชมนี่ก็หลายหลายพี่น้อง เป็นคนแบบในโตแขวงเองหรือว่ามาจากเมืองอื่นแขวงอื่นเนาะพี่น้องเนาะ มาจากถิ่นอื่นๆก็หลายพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เป็นออกพรรษางานบุญช่วงเรือก็สิหลาย หลายเขตหลายบ่อนหลายแขวงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจัดขึ้นเนาะ หนึ่งในหั้นก็มีแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง มีไปตามขนาดเนาะ นักเรียนม.ต้น ม.ปลาย ม.กลางก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เป็นแบบว่าแต่งตัวก็สิแบบแตกต่างกันไปแต่ละแต่ละม.หรือว่าแต่ละโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะที่มาประกวดกันเนาะ แล้วก็สิมีกรรมการ กรรมการที่เพิ่นมา อ่า ท่าตัดสินว่าโรงเรียนใดสิชนะเลิศ โรงเรียนใดสิได้ที่หนึ่ง โรงเรียนใดสิได้รองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นชุดคามเนาะ ชุดคามนี่ก็เป็นชุดประจำแขวงสะหวันนะเขตเนาะ คือในตัวแขวงสะหวันนะเขตนี่ อ่า สิเฮ็ดผ้าคามหรือว่าผ้าฝ้ายขึ้นมาเป็นสีคามแบบนี้เนาะ ประจำอันถิ่นแขวงสะหวันนะเขตเลยเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นรุ่นแบบว่าเยาวชน อ่า รุ่นน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิมีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่เนาะ ก็สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นแบบว่ามีหลากหลายวัฒนธรรมอยู่เนาะจ้ะเนาะ เอกลักษณ์ก็คือดอกจำปาของลาวเนาะพี่น้อง อ่า เป็นเอกลักษณ์ หลักๆก็คือดอกจำปาประจำชาติเนาะพี่น้องเนาะ เป็นดอกไม้ประจำชาติเนาะ คือมะนาวนี่เป็นคนมักดอกจำปาที่สุดเลยพี่น้องเอ๋ย ในบรรดาดอกไม้ทั้งหลายทั้งมวลนี่ คือมะนาวมักดอกจำปาที่สุดเลยพี่น้อง มะนาวว่ากลิ่นมันหอมเนาะ กลิ่นหอมแล้วก็สดชื่นแล้วก็งามพี่น้อง มะนาวว่ากลิ่นหอมแรง มะนาวเป็นคนมักดอกจำปาแรง มะนาวเห็นดอกจำปาอยู่ไสนี่อดบ่ได้ ต้อง ต้องเด็ดหรือว่าต้องได้จับต้องได้เอานะพี่น้อง แบบมักแรงบ่ปล่อยผ่านแน่นอนเนาะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศมุมสูงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นศาลา อ่า ขวามือนี่ก็เป็นศาลาริม ริมคลองเนาะพี่น้องเนาะ เป็นศาลาริมคลองเนาะ นี่เนาะจ้า เป็นภาพมุมสูง อ่า กรรมการเพิ่นก็สินั่งอยู่ในศาลาริมคลองเนาะพี่น้อง เพื่อว่าเพิ่นสิถ้าชมแล้วก็ตัดสินเนาะ ว่าผู้ใดสิได้ที่หนึ่ง ลำดับหนึ่ง ลำดับสองเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิมีรางวัลให้เนาะพี่น้อง ก็บ่ว่าสิเป็นงาน ตอนนี้ก็งานบุญช่วงเรือออกพรรษา เดี๋ยวอีกสักพักก็สิเป็นงาน อ่า บุญพระธาตุอีกหั้งเนาะพี่น้องเนาะ ประจำปีเนาะ ก็ ก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า กราบสวัสดีสบายดีเด้อจ้า